สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการจับกระแสหุ้นประจำเช้าวันจันทร์ที่ สิบสอง กันยายนค่ะ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทยเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ ปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งพันหกสิบสองจุดสามเจ็ด จุด ลดลง เก้าจุดแปดสี่ จุด มูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสามจุดเจ็ดห้า ล้านบาท นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ สามสิบเก้าจุดห้าหก ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิ สองร้อยหกสิบสามจุดห้าแปด ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปซื้อสุทธิ หกร้อยแปดสิบสองจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาท ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างค่ะ ดาวโจนส์เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาปรับตัวลดลง สามร้อยสามจุดหกแปด จุด NASDAQ ลดลง หกสิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า จุด เอส แอนด์ พี ลดลง สามสิบเอ็ดจุดหกเจ็ด จุด ส่วนดัชนีนิกเกอิตลาดหุ้นญี่ปุ่นเมื่อเช้านี้เปิดตลาดปรับตัวลดลง หนึ่งร้อยห้าสิบแปดจุดเก้าห้า จุด ราคาน้ำมันดิบส่งมอบนะคะ ตลาดไนเม็กซ์ค่ะ ลดลง หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อบาร์เรลปิดที่ระดับ แปดสิบเจ็ดจุดสองสี่ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนดัชนีค่าระวางเรือเพิ่มขึ้น ห้าสิบหก จุด ปิดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบแปด จุดค่ะ สำหรับดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กที่ปรับตัวลดลงเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา หลังจากนักลงทุนวิตกกังวลเกี่ยวกับวิกฤตของหนี้ยุโรปนะคะ หลังจากที่หนึ่งในคณะกรรมการบริหารของธนาคารกลางยุโรปนะคะ ซึ่งเป็นถึงหัวหน้าของนักเศรษฐศาสตร์ของธนาคารกลางยุโรปได้ตัดสินใจลาออกนะคะ อย่างไม่คาดฝันค่ะ ทำให้ตลาดหุ้นดาวโจนส์ปรับตัวลดลงเพราะนักลงทุนกังวลนะคะ ซึ่งทางสื่อก็ได้ตีข่าวในลักษณะที่ว่าการลาออกนี้เนื่องจากว่านักเศรษฐศาสตร์ท่านดังกล่าวนะคะ ได้ต่อต้านนโยบายการเข้าซื้อพันธบัตรของธนาคารกลางยุโรปค่ะ ตรงนี้จึงเป็นประเด็นที่นักลงทุนนะคะ กังวลว่าความแตกแยกในธนาคารกลางยุโรปนี้อาจจะส่งผลกระทบไปยังเรื่องของการวิกฤตเรื่องของการแก้วิกฤตของทางยุโรปนะคะ ในในในช่วงนี้ด้วยค่ะ ทีนี้วกมาดูตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ไม่ได้แตกต่างจากตลาดหุ้นเพื่อนบ้านค่ะ นั่นก็คือปรับตัวลดลงค่ะ จากปัจจัยหลักจากต่างประเทศเช่นเดียวกันนะคะ แม้ว่าทางโอบามานะคะ จะได้ประกาศแผนการสร้างงานมูลค่า สี่จุดสี่เจ็ด แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ข่าวนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นข่าวดีมากพอที่จะ อยู่ในความสนใจของนักลงทุน พอที่จะทำให้ตลาดหุ้นฟื้นตัวได้นะคะ แต่ว่าสำหรับวันนี้แล้วนะคะ นักวิเคราะห์ประเมินว่าตลาดหุ้นไทยจะแกว่งตัวนะคะ มีลุ้นยืนอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบห้า จุดค่ะ ซึ่งถ้าผ่านตรงนี้ไปได้นะคะ แล้วไปยืนอยู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดสิบห้า จุดได้ในเดือนนี้นะคะ เมื่อเรามองข้ามช็อตต่อไปในเดือนตุลาคม ก็มีโอกาสที่จะเห็นตลาดหุ้นกลับมาสู่นิวไฮเดิมนะคะ นั่นก็คือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ จุดค่ะ หมดเวลาสำหรับจับกระแสหุ้นเช้าวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ